สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันราชภัฏ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จัดพิธีทำบุญตักบาตรพิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกร
ครู่หนึ่งก่อนที่จะเริ่มพิธีในช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
พิธีถวายราชสักการะ พิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พิธีมอบทุนการศึกษา และงาน ไอ เอ ซี อี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากรสายวิชาการ สายสนับสนุน นักศึกษา ศิษย์เก่า และแขกผู้มีเกียรติ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ กว่า หนึ่งพัน คน ร่วมงาน สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันราชภัฏสืบเนื่องจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนาม สถาบันราชภัฏ แก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศ ซึ่งคำว่าราชภัฏให้ความหมายที่กินใจความว่า คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน และเมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้มีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญตราพระราชลัญจกรส่วนพระองค์ อันเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศ พระราชอิสริยศักดิ์ ลงมาเป็นตราสัญลักษณ์ ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม อย่างหาที่สุดมิได้ เป็นสิ่งที่นำความภาคภูมิใจสูงสุดมาสู่ชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเล็งเห็นความสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏในฐานะที่เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและผลิตครู พระองค์มีพระบรมราโชบาย ให้มหาวิทยาลัยราชภัฏได้เข้าไปร่วมพัฒนาท้องถิ่นให้มากขึ้น และพระราชทานแนวทางแก่อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานไว้ว่า อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นประโยชน์ต่อภูมิภาค และท้องถิ่นจริงๆจังๆ ในเรื่องการดำรงชีวิต ในเรื่องความรู้ทั่วไป และข้อสำคัญคือ ผลิตคนดีที่เห็นประโยชน์แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และสังคม คิดว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นสถาบันที่เป็นประโยชน์
Contribute our expertise and knowledge and
และเป็นกลไกที่พัฒนาประเทศได้อย่างยิ่ง ถ้าหาก ตั้งใจร่วมกัน
grateful to be here.
และคุยกันมากๆ
Thank you, University
จะเป็นสถาบันหลักที่พัฒนาประเทศได้อย่างมากโดยงานวันที่
Associate Professor.
สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันราชภัฏในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ อาทิ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ต่างประเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Increase Project Partners ออสเตรีย โปแลนด์ ไทยแลนด์ and เวียดนาม บุคลากรสายวิชาการ สายสนับสนุน นักศึกษา และศิษย์เก่า ต่างร่วมใจและพร้อมใจกัน ในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน สิบสี่ รูป พิธีอัญเชิญตราพระราชลัญจกร พิธีถวายราชการะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พิธีมอบทุนการศึกษา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ทุน แบ่งเป็นประเภททุนการศึกษาที่มีผลการเรียนดีมาก ทุนนักศึกษาที่สร้างชื่อเสียงในการเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน
จับแล้วมองกล้องนี้ครับจับแล้วมองกล้องนี้ครับ
ทุนนักศึกษาที่เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ทุนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และทุนนักศึกษาที่มีความสามารถด้านกิจกรรมดีเด่น รวมเป็นยอดเงินทุนการศึกษา สามแสนแปดหมื่น บาท และงานแลกเปลี่ยนทางวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่ เจ็ด ไอ เอ ซี อี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งภายในงานประกอบไปด้วย การแข่งขันสุนทรพจน์ การแข่งขันการนำเสนอโครงการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น กิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ต่างประเทศ และการประชุมวิชาการนานาชาติกลุ่ม Increase ซึ่งทุกกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีต่อการสนับสนุนอุดมการณ์ของชาวราชภัฏซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญแห่งปีที่ชาวราชภัฏจะถือโอกาสในการทำงานเพื่อสนองแนวพระราชดำริ
ขอบคุณครับ อ่า พร้อมหัน
สืบต่อพระราชปณิธานและสืบสานพระราชประสงค์ เหมาะสมกับการเป็นข้ารองพระยุคลบาทยิ่ง และประสงค์ให้ชาวราชภัฏทุกท่านสำนึกอยู่เสมอว่ามีหน้าที่อุทิศตนทำงานทุกอย่างเพื่อเป็นบทพิสูจน์ของความจงรักภักดี
อ่าถ่ายรูป โทษครับ
และเทิดทูนใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และล้นเกล้าล้นกระหม่อมทุกๆพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้